สิบสอง สิงหา ศุภฤกษ์บรมนาถ รวมใจราชบังคมบาทพระทรงศรี น้ำพระทัยเปี่ยมล้นทะทรงมี ถวายสดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท DMinter คอมมิวนิเคชั่น จำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Health Me พร้อมด้วยสาระดีๆสำหรับคนรักสุขภาพ ส่งตรงถึงบ้านคุณผู้ชมทุกวันพุธบ่ายสองโมงครึ่งแบบนี้นะคะ ในวันนี้ป่านมีเรื่องราวอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้าง ต้องไปชมตัวอย่างรายการกันเลยค่ะ
อย่างท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับมึนหัวเวียนหัวให้กดด้านใน
สัปดาห์ที่แล้วเราพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศงานมหกรรมรวมพล To be Number One ที่เมืองทองธานี แล้ววันนี้ป่านก็มีภาพบรรยากาศการมอบรางวัลที่งานนี้มาฝากกันค่ะ
วันนี้เรายังอยู่กันที่ Impact Arena เมืองทองธานีกับงานมหกรรมรวมพล To be Number One ที่เหล่าสมาชิกจากทั่วประเทศได้มารวมตัวกัน ซึ่งบรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยความสนุกสนาน พร้อมทั้งสาระความรู้ต่างๆ มากมาย ที่น้องๆ จะได้นำกลับไปเพื่อพัฒนาชมรมของตัวเอง ให้ได้มาตรฐานตามที่โครงการ To be Number One ได้กำหนดค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราชมรม To Be Number One ชุมชนบ้านดินดำดอนแก้ว จังหวัดเชียงรายครับ โดยชมรมของเราก็ยึดผลงานดีเด่นนะครับ ที่เป็นจุดเด่นของชมรมเราเลย ก็คือเน้นกิจกรรมภูมิปัญญาสร้างรายได้นะครับ ซึ่งเป็นการอนุรักษ์นะครับภูมิปัญญาของชุมชนนะครับ ก็ง่าย ๆ เลยก็ยกตัวอย่างการต่อยอดของกิจกรรมนะครับ ก็เป็นชุดที่ชมรมของเราได้ใส่เข้ามาประกวดในวันนี้นะครับ ก็เป็นการนำวัตถุดิบจากการทอตุงนะครับ แล้วก็การคิดออกแบบของสมาชิกเรานะครับ เพื่อเป็นเอกลักษณ์และก็เป็นอัตลักษณ์ของชมรมเราครับครับประโยชน์จากการที่เรามาชมนิทรรศการนะครับ ก็สามารถนำจุดเด่นของแต่ละที่นะครับ มาศึกษาแล้วก็พัฒนานะครับ ก็ขอขอบคุณโครงการ To Be Number One นะครับ ที่ให้โอกาสพวกเราได้ทำกิจกรรมที่มีประโยชน์และสร้างสรรค์เพื่อชุมชนและก็สังคมนะครับ เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดครับ
โครงการ To be Number One เป็นโครงการรณรงค์เพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มเยาวชน ที่ดำเนินงานต่อเนื่องตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และจากแนวทางพระราชดำริเรื่องการใช้กลยุทธ์การประกวดผลงานขับเคลื่อน และพัฒนางานสู่คุณภาพและความยั่งยืนของโครงการ กระทรวงสาธารณสุขจึงร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้รับสนองพระราชดำริร่วมกัน จัดการประกวดผลงานโครงการ To be Number One ระดับประเทศ ในงานมหกรรมรวมพลสมาชิก To be Number One เป็นประจำทุกปีค่ะ และในปีนี้ก็เป็นปีที่ครบรอบ สิบสอง ปีโครงการ To be Number One การจัดงานมหกรรม To be Number One ในปีนี้ จึงถือว่าเป็นวาระพิเศษ ที่มีกิจกรรมในงานมุ่งเน้นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานโครงการ และการมีส่วนร่วมของเยาวชน ผู้บริหาร บุคลากรจากหน่วยงาน และภาคส่วนต่างๆ ที่ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการ ให้เกิดผลสำเร็จในวงกว้าง และด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงริเริ่มและรับเป็นองค์ประธานโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One โดยมีกลยุทธ์สำคัญคือเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ก่อให้เกิดความท้าทายและจูงใจเยาวชนไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด แต่มุ่งค้นหาความเป็นหนึ่งของตนเอง ซึ่งตลอดระยะเวลา สิบสอง ปี ทรงพระราชทานแนวทาง และทรงทุ่มเทติดตามการดำเนินงานในทุกพื้นที่ ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่องานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โอกาสนี้ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด โดยเลขาธิการได้เข้าเฝ้าทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโล่เกียรติยศ เพื่อถวายพระเกียรติคุณและเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่บุคลากร และหน่วยงานที่รับผิดชอบงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของประเทศค่ะ และในวโรกาสนี้ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ยังได้พระราชทานรางวัลแก่จังหวัดและชมรม To be Number One ที่ชนะเลิศการประกวดระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อีกด้วยค่ะ เยาวชนที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้เขาจะมีความภาคภูมิใจอย่างไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราชมรม To Be Number One โรงเรียนเถินวิทยาค่ะ วันนี้นะคะเราภูมิใจมากค่ะ ได้รับรางวัลชนะเลิศลำดับที่หนึ่งค่ะ ระดับสถานศึกษา การศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ พวกเรามีความภาคภูมิใจมากค่ะที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะ
ครับถึงแม้โรงเรียนเถินวิทยาจะเป็นโรงเรียนรอบนอก แต่พวกเราก็พิสูจน์ให้เห็นนะว่า พวกเราได้ทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ และพร้อมที่จะเป็นโรงเรียนต้นแบบชมรม To Be Number One ประเภทสถานศึกษาครับ
และต่อจากนี้ไปนะครับพวกเราจะดำเนินงานให้ดียิ่งขึ้นครับ และจะเป็นคนเก่งและดี to be number one ครับ We are to be number one. Hey!
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนชมรม To Be Number One วิทยาเทคนิคชัยภูมิค่ะ ดิฉันนางสาวเกษราพึ่งน้อย ดำรงตำแหน่งประธานชมรม To Be Number One วิทยาเทคนิคชัยภูมิค่ะ มีความภาคภูมิใจในรางวัลนี้มากค่ะ เพราะพวกพวกเราเหน็ดเหนื่อยกันมามากกับการทำงานในครั้งนี้ค่ะ และเราก็ จะพยายามขับเคลื่อนต่อไปให้เข้มแข็งภายในจังหวัดของเราค่ะ และเราก็มีแนวทางการดำเนินงานดีๆมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ
เราจะรักษามาตรฐานนี้และพัฒนาเครือข่ายให้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืนตามพระประสงค์ของพระองค์ค่ะ เราจะดำเนินงานตามพระประสงค์เป็นเยาวชนที่ดีมีคุณค่าเดินตามความฝันและเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด We are to be number one เย้
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเหล่าสมาชิกโครงการ To Be Number One ที่ได้รับรางวัลทุกชมรมด้วยนะคะ กับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในการเป็นชมรมต้นแบบให้กับชมรม To Be Number One ทั่วประเทศค่ะ และเชื่อว่าสมาชิก To Be Number One อีกหลาย ๆ จังหวัดจะได้แรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงาน เพื่อพัฒนาชมรม To Be Number One ให้มีความก้าวหน้าต่อไปค่ะ
ได้เห็นผลงานจากสมาชิก To Be Number One จากทั่วประเทศแล้วนะคะ ก็คงจะทำให้น้องๆหลายคนเกิดแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานที่ดี และมีประโยชน์ต่อสังคมเพิ่มมากขึ้นค่ะ รายการของเราก็จะนำเรื่องราวดีๆ แบบนี้มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันทุกสัปดาห์ค่ะ ส่วนช่วงนี้เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูแลสุขภาพกันในช่วงหน้าค่ะ
ก็ต้องรู้จักพอไง
อยากมีเงินอ่ะ
ก็ต้องออกไปทำงาน
ด้วยหน้ากว้าง สิบแปด นิ้ว ใหญ่กว่าแรงกว่าฮาตาริ
เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีรวดเร็วสะดวกสบายในความสะดวกสบายก็มีความวุ่นวายเตรียมร่างกายและจิตใจให้พร้อมดูแลตัวเองทำได้ดื่มได้ทุกวัน วี ฟิต ไฟว์ Grain ห้าส่วนผสมจากธัญพืชข้าวกล้องงอกลูกเดือยเม็ดบัวถั่วเหลืองและงาดำที่มีคุณประโยชน์วิตามิน A ช่วยในการมองเห็นวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง วิตามิน E และแคลเซียม ดูแลตัวเองให้ดี วี ฟิต ไฟว์ Grain คุณค่าจากเมล็ดธัญญาหารห้าชนิด
อัมพลฟู้ด
ไอเมื่อมีอาการไอ
ขจัดเสมหะบรรเทาอาการไอด้วยมูคลิตมูคลิตมีตัวยาแอมบร็อกซอล
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ขอแนะนำมูคลิตจูเนียร์สำหรับเด็กมีตัวยาแอมบร็อกซอล
เสมหะที่ข้นเหนียวละลายด้วยมูคลิต เอส เอฟ หกร้อยชนิดชงละลายน้ำดื่มรสหวานปราศจากน้ำตาล
มีตัวยาอะซิทิลซิสเทอีนมูคลิต เอส เอฟ หกร้อยจากเรเตอร์ฟาร์มา
ฉลากก่อนใช้ยา
ในวีฟิตนั่นมีอะไร
มีวิตามิน บี หนึ่ง
วิตามิน บี สอง
วิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานระบบประสาทและสมอง
มีวิตามิน อี
มีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ
มีแคลเซียมด้วย
วีฟิตคัดสรรจากพันธุ์ข้าวเจ็ดชนิดไม่ผ่านการขัดสีเจ็ดคุณค่าจากข้าว วีฟิตเครื่องดื่มน้ำนมข้าวกล้องงอกเจ็ดชนิด
อัมพลฟู้ด
หนี้เยอะ
ก็ต้องรู้จักพอไง
อยากมีเงินน่ะ
ก็ต้องออกไปทำงาน
ด้วยหน้ากว้าง สิบแปด นิ้ว ใหญ่กว่าแรงกว่าฮาตาริ
สายพันหนึ่งที่ใครก็จับตามอง โฉบเฉี่ยวทุกองศาปลุกเร้าสายตาทุกมุมมอง ใหม่ Hilux Vigo Champ ที อาร์ ดี Sportivo พบข้อเสนอพิเศษวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงที่สองของรายการค่ะ คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่คะว่า เท้าของเราเนี่ยสามารถบอกได้ว่าตอนนี้เรามีปัญหาสุขภาพด้านไหน และควรจะดูแลสุขภาพอย่างไร ไปฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านการนวดกดจุดสะท้อนเท้ากันเลยค่ะ
ในศาสตร์การนวดกดจุดสะท้อนเท้าเป็นการนวดกดจุดลงไปที่เท้านะครับเพื่อเป็นการปรับสมดุลทำให้ร่างกายเราปกติ อย่างเช่นถ้าท่านมีปัญหาเกี่ยวกับอาการต่างๆแล้วมีจุดที่สัมพันธ์กับเท้าเราสามารถที่จะกดจุดไปที่เท้าเพื่อส่งสะท้อนขึ้นไปกระตุ้นให้ร่างกายเราแข็งแรงได้ครับ ในการนวดกดจุดสะท้อนเท้านะครับเราจะไม่ถือว่าเป็นการรักษาแต่การนวดกดจุดสะท้อนเท้าหรือกดจุดลงไปที่เท้าจะเป็นการนวดเพื่อการปรับสมดุลทำให้อวัยวะต่างๆของร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นอย่างเช่นนะครับ ผมจะสาธิตง่ายๆ ถ้าเรากดที่ปลายนิ้วของทุกนิ้วนะครับจะสะท้อนไปยังอวัยวะส่วนของศีรษะก็จะทำให้อวัยวะต่างๆเนี่ยกลับมาทำงานได้ดีขึ้นในโซนที่สองบริเวณเนินเท้านะครับถ้าเรากดไปแล้วก็จะทำให้อวัยวะส่วนของหน้าอกเนี่ยเช่นตำแหน่งของปอดหรือกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับดีขึ้น โซนที่สามจะคือโซนบริเวณของอวัยวะในช่องท้องเช่นตำแหน่งของไตของตับของม้ามของกระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่นะครับตับอ่อนและถุงน้ำดีถ้าเรานวดในตำแหน่งต่างๆเหล่านี้ที่เท้าก็จะทำให้อวัยวะในช่องท้องของเราเนี่ยกลับมาทำงานได้ดีขึ้นและโซนสุดท้ายคือโซนที่สี่ ซึ่งเกี่ยวกับส้นเท้าถ้าเรานวดตำแหน่งส้นเท้านะครับบริเวณนี้ก็จะทำให้เกี่ยวกับระบบอวัยวะสืบพันธุ์เนี่ยดีขึ้นสังเกตนะครับว่าเท้า สี่โซนรวมเข้าด้วยกันนะครับทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวาก็เปรียบเสมือนคนเรานี่แหละครับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากมีสุขภาพที่ดีก็กดจุดลงไปที่เท้าหรือบีบนะครับเบาๆเมื่อท่านบีบทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวาแล้วก็จะทำให้สุขภาพและร่างกายของท่านแข็งแรงครับ อย่างท่านผู้ชมนะครับได้ดูแล้วเนี่ยอาจจะอยากจะนวดตัวเองที่บ้าน นวดได้ไหมหรือนวดยังไงนะครับเราลองมาตามดูกันนะครับอย่างท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับมึนหัวเวียนหัวท่านก็อาจจะยกเท้าขึ้นมาแต่ไม่ต้องถึงระดับนี้นะครับก็นั่งไขว่ห้างแล้วท่านก็กดตามนะครับ ให้กดด้านในนะครับด้านบนด้านในที่ติดกับนิ้วชี้ตำแหน่งแรกนะครับและตำแหน่งที่สองก็คืออยู่ด้านล่างด้านในที่ติดกับนิ้วชี้หรือนวดลงมานะครับจากบนนวดลงมาอย่างนี้ได้เลยนะครับถ้านวดสองจุดนี้เนี่ยก็จะทำให้สมองหรือคนที่มีปัญหาเครียดมึนหัวเวียนหัวมีอาการที่ดีขึ้นนะครับหรือในคนที่ดูทีวีแล้วมีปัญหาหรือเล่น คอมหรือเทคโนโลยีซินโดรมนะฮะท่านก็อาจจะนวดนิ้วชี้กับนิ้วกลางท่านก็กดลงไปอย่างนี้ครับทั้งด้านหน้าด้านข้างนิ้วทั้งสองข้างท่านก็นวดลงไปธรรมดากดหรือจะใช้โลชั่นก็ได้นะครับ มันจะทำให้ลื่นขึ้นท่านก็นวดเพราะฉะนั้นนวดตำแหน่งนี้แล้วตาก็จะดีขึ้นอย่างบางคนบอกตอนนี้เทคโนโลยีทำให้เรามีปัญหาปวดไหล่ท่านก็นวดตำแหน่งของร่องนิ้วนางกับนิ้วก้อยนะครับก็โดยใช้นิ้วกดลงไปธรรมดาอย่างนี้นะครับ บางท่านอาจจะกดแล้วมีการเจ็บท่านไม่ต้องกลัวนะครับท่านก็กดไปเรื่อยๆและการเจ็บที่เท้าจะทุเลาเมื่อการเจ็บที่เท้าทุเลาลงอาการเจ็บที่ไหล่ของท่านก็จะดีขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูแลเท้าให้ดีหนึ่งเท้าจะต้องอุ่นอยู่เสมอสองเท้าท่านอย่าให้มีรอยด้านรอยแตกหรือตาปลาถ้าเท้าท่านมีรอยด้านรอยแตกตาปลาณตำแหน่งใดของเท้ามันจะสะท้อนไปว่าอวัยวะหรือสุขภาพท่านเริ่มมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเรามาดูแลเท้าตัวเองถ้าเท้ามีสุขภาพที่ดีร่างกายเราก็แข็งแรงด้วยครับ
การนวดกดจุดสะท้อนเท้า ถือเป็นศาสตร์แพทย์ทางเลือกคู่ขนานกับแพทย์ปัจจุบันค่ะ เพราะถ้าคุณผู้ชมดูแลสุขภาพเท้าเป็นอย่างดีแล้ว คุณก็จะมีสุขภาพร่างกายที่ดีด้วยเช่นกันค่ะ แต่ตอนนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ เดี๋ยวกลับมาค่ะ
สายพันหนึ่งที่ใครก็จับตามอง โฉบเฉี่ยวทุกองศาปลุกเร้าสายตาทุกมุมมอง ใหม่ Hilux Vigo Champ ที อาร์ ดี Sportivo พบข้อเสนอพิเศษวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีรวดเร็วสะดวกสบาย ในความสะดวกสบายก็มีความวุ่นวาย เตรียมร่างกายและจิตใจให้พร้อมดูแลตัวเอง ทำได้ดื่มได้ทุกวัน วี Fit ไฟว์ Grain ห้าส่วนผสมจากธัญพืชข้าวกล้องงอก ลูกเดือย เม็ดบัว ถั่วเหลืองและงาดำที่มีคุณประโยชน์ วิตามิน A ช่วยในการมองเห็น วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง วิตามิน E และแคลเซียม ดูแลตัวเองให้ดี วี Fit ไฟว์ Grain คุณค่าจากเมล็ดธัญญาหาร ห้า ชนิด
อำพลฟูด
ก็ต้องรู้จักพอไง
อยากมีเงินน่ะ
ก็ต้องออกไปทำงาน
ก็ไม่
ด้วยหน้ากว้าง สิบแปด นิ้ว ใหญ่กว่าแรงกว่าฮาตาริ
ว่าไงจ๊ะแม่ครัวหัวป่า
ตอนนี้เป็นแม่ครัวหัวกะทิแล้วค่ะ
ของใหม่เหรอเนี่ย
เป็นหัวกะทิใหม่อะค่ะแม่
อาหารบางอย่างต้องการหัวกะทิจริงๆ อย่างแกงพะแนง ฉู่ฉี่ห่อหมกหรือหลน หรือขนมชั้นตะโก้ ขนมถ้วย เยอะขนาดเนี้ยจะทานหมดเหรอ
หมดสิคะแม่ นี่ค่ะแกงที่แม่ชอบ
ของพ่อล่ะ
นี่ไงคะ
แล้วของผมล่ะครับ
เข้มข้นเพราะใส่ใจ หัวกะทิชาวเกาะ
อัมพลฟู้ด
นี่เยอะ
ก็ต้องรู้จักพอไง
อยากมีเงินอ่ะ
ก็ต้องออกไปทำงาน
ด้วยหน้ากว้าง สิบแปด นิ้ว ใหญ่กว่าแรงกว่าฮาตาริ
สายพันหนึ่งที่ใครก็จับตามอง โฉบเฉี่ยวทุกองศาปลุกเร้าสายตาทุกมุมมอง ใหม่ Hilux Vigo Champ ที อาร์ ดี Sportivo พบข้อเสนอพิเศษวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ หลังจากที่เราทราบถึงวิธีการนวดกดจุดเท้าด้วยตัวเองไปแล้ว คุณผู้ชมคงอยากให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเท้ากันมากขึ้นนะคะ ปานก็เลยมีวิธีการดูแลเท้าคู่สวยของเราให้สุขภาพดีมาฝากค่ะ
เชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการดูแลเท้ามากนัก เพราะเข้าใจว่าเท้าไม่ได้มีบทบาทสำคัญเมื่อเทียบกับรูปร่างหน้าตา แต่หารู้ไหมว่าแต่ละวันเท้าของเราทำหน้าที่อยู่ตลอดเวลาค่ะ ด้วยเหตุผลนี้เราจึงควรหมั่นดูแลเท้าของเราให้สุขภาพดีและแข็งแรงอยู่เสมอ โดยเริ่มจากการล้างเท้า ควรล้างด้วยน้ำอุ่น เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น และการล้างด้วยน้ำอุ่นก็จะช่วยให้ผิวหนังที่แห้งแตกหลุดลอกออกไปได้ โดยไม่ต้องใช้หินขัดค่ะ แต่ถ้ามีเวลาก็ควรหมั่นแช่เท้าด้วยน้ำอุ่น เพราะวิธีนี้นอกจากจะทำให้เท้าผ่อนคลายแล้ว ยังช่วยให้ผิวเท้านุ่มและดูสุขภาพดีอีกด้วยค่ะ อีกหนึ่งขั้นตอนที่คุณคุณมักจะละเลย ก็คือการทาครีมบำรุงเท้าค่ะ เราควรเลือกครีมที่ช่วยให้ผิวที่เท้านุ่มชุ่มชื่น หรืออาจจะเป็นครีมชนิดเดียวกันกับครีมทามือก็ได้ค่ะ การทาครีมควรทาบางๆให้ทั่วฝ่าเท้าและหลังเท้า แต่ไม่ควรทาที่ซอกนิ้ว เพราะอาจจะทำให้เกิดเชื้อราหมักหมมได้ค่ะ วิธีต่อมาที่ช่วยรักษาสุขภาพเท้าของเราก็คือการตัดเล็บค่ะ การตัดเล็บที่ดีควรเว้นให้ปลายเล็บเลยจมูกเล็บมาเล็กน้อย ไม่ควรตัดเข้าไปที่ซอกเล็บ และการไว้เล็บเท้ายาวเกินไปก็จะทำให้เล็บอักเสบ หรือเกิดการเสียดสีได้เวลาใส่รองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าหุ้มหน้าค่ะ ซึ่งการเลือกรองเท้าที่ดีนั้นสำคัญมาก อันดับแรกเราควรรู้ขนาดเท้าของตัวเอง และเลือกรองเท้าที่ไม่คับเกินไป เพราะจะทำให้เท้าเกิดการบีบรัด ส่งผลให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวก นอกจากนั้นการสวมใส่รองเท้าแตะหรือรองเท้าส้นแบนราบ ก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพอีกด้วยค่ะ และที่สำคัญคุณต้องหมั่นบริหารกล้ามเนื้อเท้าและข้อเท้าเป็นประจำนะคะ เพราะวิธีนี้จะช่วยให้กล้ามเนื้อเท้าแข็งแรงมากขึ้น และกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดมาสู่เท้าได้ดีขึ้น การบริหารเท้าทำได้โดยการกระดกเท้าขึ้นลงสลับกัน หรือหมุนข้อเท้าเข้าออกอย่างช้าๆสลับกันไปมา ทำอย่างนี้ทุกวันแล้วเราก็จะมีสุขภาพเท้าที่ดีค่ะ และอีกหนึ่งเคล็ดลับที่เรานำมาฝากกันนั่นก็คือการทำให้เท้าขาว เชื่อว่าสาวๆหลายคนคงอยากจะมีเท้าขาวและนิ่มอย่างแน่นอนค่ะ เคล็ดลับง่ายๆก็คือให้นำมะขามเปียกคั้นเอาแต่เนื้อมาผสมกับน้ำผึ้งและน้ำอุ่น ในปริมาณที่เหมาะสม คั้นให้ละเอียดจนเข้ากัน จากนั้นก็นำมาขัดเบาๆที่เท้า ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วล้างออก ทำแบบนี้ทุกวันคุณก็จะได้เท้าที่ขาวและนิ่มอย่างแน่นอนค่ะ วิธีการดูแลเท้านั้นยังมีอีกมากมายหลายแบบ แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนมาใช้นะคะ หากเรารู้จักถนอมและบำรุงรักษาเท้าเป็นอย่างดีแล้ว เท้าสวยๆสุขภาพดีก็จะคงอยู่กับเราตลอดไปค่ะ
คุณผู้ชมก็ได้ทราบถึงวิธีการนวดกดจุดและวิธีการดูแลเท้าให้สุขภาพดีแล้ว ก็หวังว่าคุณผู้ชมของเราจะลองนำวิธีเหล่านี้ไปปฏิบัติตามกันนะคะ เพื่อที่ว่าคุณผู้ชมจะได้มีสุขภาพร่างกายที่ดี และสุขภาพเท้าที่แข็งแรงค่ะ และนี่คือทั้งหมดของรายการ Health Me ในวันนี้ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะแชร์เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ หรือว่าสนใจเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพเรื่องใด ก็สามารถคลิกเข้ามาได้ที่แฟนเพจของรายการเราค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช DMinter ที วี ได้เลยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ อาจารย์สง่ามีเคล็ดลับการรับประทานข้าวขาหมูแบบไม่ให้อ้วนมาฝากค่ะ และกลับมาพบกันใหม่ในวันพุธหน้า บ่ายสองโมงครึ่ง ทางททบห้าเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับถ้าผมจะบอกว่าข้าวขาหมูข้าวมันไก่กินได้ไม่ทำให้อ้วนท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะถกเถียงและโต้แย้งกับผมว่าไม่จริงข้าวขาหมูนั่นแหละตัวทำให้อ้วนยิ่งข้าวมันไก่ยิ่งเข้าไปใหญ่เลยจริงๆแล้วถ้าเรากินเป็นสั่งเป็นข้าวขาหมูข้าวมันไก่จะเป็นอาหารที่ให้คุณค่าทางโภชนาการและไม่ทำให้เราอ้วนได้ในทางตรงกันข้ามถ้าเราสั่งไม่เป็นแล้วกินไม่เป็นบอกขาหมูหนึ่งจานเอาหนังหนังมันมันและคากิไม่ต้องเอาคะน้าและเอาข้าวหกทัพพีนั่นแหละครับ คือความอ้วนที่ตามมาท่านผู้ชมครับถ้าเราอยากจะกินข้าวขาหมูและข้าวมันไก่ให้อร่อยอร่อยแล้วทำให้สุขภาพของเราดีเราต้องมาเปลี่ยนชีวิตใหม่แล้วล่ะครับว่าต่อไปนี้เดินเข้าไปในร้านข้าวขาหมูสั่งคุณป้าว่าขาหมูหนึ่งจานไม่เอาหนังและไม่เอามันเอาเฉพาะเนื้อเนื้อขอคะน้าลวกเยอะๆและขอข้าวประมาณทัพพีครึ่งหรือสองทัพพีไม่เกินนั้นนั่นแหละครับขาหมูชูสุขภาพพอไปถึงร้านข้าวมันไก่ก็สั่งบอกว่าขอข้าวมันไก่หนึ่งจานไม่เอาหนังขอเฉพาะเนื้อไก่และขอเอาข้าวสวยผสมกับข้าวมันไก่อย่างละครึ่งขอแตงกวาเยอะๆในมื้อนั้นเราจะได้พลังงานจากการกินข้าวมันไก่และข้าวขาหมูเพียงประมาณสี่ร้อยไม่เกินห้าร้อยกิโลแคลอรี่แต่ถ้าท่านสั่งแบบมันๆมีหนังมีมันติดมาด้วยประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย กิโลแคลอรี่ยิ่งไปดื่มน้ำอัดลมแทนน้ำเปล่ามื้อนั้นท่านจะได้แคลอรี่หรือพลังงานที่เข้าไปอยู่ในร่างกายประมาณพันกว่าซึ่งเกินแล้วนำไปสู่ความอ้วนได้คุณผู้ชมครับช่วง Healthy Trip นั้นจะมาพบกับท่านผู้ชมเช่นนี้เป็นประจำในทุกวันพุธในเวลาเดียวกันนี้กับผมสง่าดาบางพงศ์ผมจะพยายามเอาเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องการกินการอยู่เกี่ยวกับสุขภาพนั้นมานำเสนอเพื่อให้ท่านผู้ชมนั้นได้นำไปสู่การปฏิบัติเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย Greater Pharma อัมพลฟู้ด ฮาตาริ